สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม HOBO นะครับ หรือเราจะพิมพ์ว่าคนบ้าท้าพลัง มันก็ จะมีขึ้นมานะครับจำนวนภาคตอนนี้ก็มีอยู่ประมาณ5ภาคนะครับ เดี๋ยวเราก็มาเล่นภาคแรกว่าไง ฮะ ต้องขอโทษด้วยนะเมื่อกี้มี <coughs> ธุระนิดหน่อยทำตัวตายไปเลย แล้วมาเริ่มใหม่กันเลยนะครับ เราก็กด play นะครับ แล้วเราจะเอาระบบ เป็นคนที่เล่น ก็ได้อะไม่รู้อะไร แรกแล้วกันนะครับแรกน่าจะง่าย เพราะมันแปลว่าง่ายนะ นี่เป็นภาคแรกนะไม่ กดตัว Q ตัว P นะตัว Q แปลว่าวิ่งไวนะ ดูเราใช้ skill โอ้โหโอ้โห โอ้โหจะวัดนะครับ นี่ครับ skill นี้จะโหดที่สุดในปฐพีนะโอ้โหแต่มัน เล่นมาแบบนี้โอ้โหคนกองขยะครับ ทำไมนายถึงต้องมาชนเราอีกวะ เราได้ skill ใหม่มานะครับ ASS นะครับ ตัวไก่ นักเลงนะครับเราแม่งนักเลง รู้ไหมการพ่นกำแพงก็ พ่น ที่ที่ถูกมันก็ไม่เป็นไรนะที่พ่นแถวบ้านคนมันก็ต้องโดนคนบ้ากระทืบนะครับ โอ้โหเด็กโกเด็กโกโกอีก โกดีครับโกดีครับโกดีครับ เนี่ยโอ้โหพระเจ้า มีพวกโกมาด้วยครับโกโกครับโกเหลือเกิน SSA นะครับสั่งขี้มูกใส่มันเลย ยกถังขยะเลยนะครับเพราะเราเป็นคนที่ สกปรกมากครับโอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าโอ้พระเจ้านายจะยัดเราแล้วก็จะยัดเราแล้ว ก็กลับมานะครับไปเอาขวดนะ แน่นะนายรู้จักเราไหมป้านายรู้จักเราไหมป้า ป้าจะยังไม่รู้จักผมเพราะผมเป็นคนบ้าป้าจะยังไม่รู้จักผมนะ คิดว่าจะ พระเจ้าเด็กเวรนี่นะครับ เล่นแม่งก็จบแล้วครับเล่นมันก็จบแล้ว มันเป็นเด็กที่ดื้อนะครับพ่อแม่ส่งมาร่ำมาเรียน ก็โดนคนว่าต่อยตาย นี่เรารายเลือดเพิ่มแล้วนะครับ ในช่วงนี้เป็นหวัดนิดหน่อย เสียงเลยไม่ค่อยดีนะครับ โอ้โห โอ้โหมันจะลุมแล้วครับมันจะลุมแล้วอย่าทำแบบนั้นเพื่อนอย่าทำแบบนั้น ต้องเจอ skill แล้วพวกนาย นี่นะเป็นยังไงเป็นไงเราไม่อยากใช้ skill แบบ เราไม่เห็นกับพวกนายนะ นี่นะครับ skill โหดเราไม่เห็นที่สุดคือวิ่งสไลด์วิ่งสไลด์นะวิ่งสไลด์วิ่งสไลด์อย่างนี้เอง AN นะครับคือการเอื้อมละอานะครับ แต่แก่ยืนมองอะไรครับ คุณป้าครับคุณป้าคุณป้าเราก็ไม่เว้นนะเราจะ skill เราคือเตะต่อย เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นเฉพาะผู้ชายด้วยผู้ชายผู้ชายนะ แต่แก่นี่ยิ่งชอบเลยครับ ตบคนแก่ โหดร้ายป่ะ ตำรวจแล้วครับ เดินเข้าไปนะข้างหลังเราไม่ชอบเล่นหลังเราเล่นหน้าอย่างเดียว เราไม่ใช่พวกที่แบบ โอ้โอ้ถมลายเลยครับเราไม่ เราไม่ ยังไงแล้วยังไงแล้วครับยังไงแล้ววิ่งหนีทำไมนะ เจอ skill นี้เข้าไปแล้วก็นี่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  ไงครับเด็กน้อยเราก็บอกครับต่อยเด็กเตะผู้ใหญ่ครับต่อยเด็กเตะผู้ใหญ่ครับ skill ยังไงครับ ใช้ skill อะไรเลย อยากเล่นเดี๋ยวผมแนบลิงก์ไว้ข้างล่างเลยโอ้เย่โอ้เย่ พวกกัญชานะครับเรากัญชาเมากัญชาแล้วมาต่อยเราเนี่ยมันไม่ถูกนะครับ คนเมาเลย ไม่ค่อยสู้คนหรอกนะครับนี่ตายกันเป็นเบื่อนะครับพอเจอ skill ผมเข้าไป โอ้พระเจ้าโอ้นักเบสบอลนะฟาดเขาให้ครับโอ้โห มาดิครับมาดิอย่านักเลงมากอย่านักเลงมากอย่านักเลงขอร้องขอร้องขอร้อง ขอให้กูนักเลงคนเดียวพอละ โอ้หัวหน้ามาเลยครับเราก็กลับมาวาดครับปาใส่มันแม่ง โอ้ไม่ใช่หัวหน้า number one นะหัวหน้ามัน number one เฮ้ยไม่ใช่ไม่รู้ กูจะข้ามอย่างเดียวนั่นนะครับ ปาแต่แม่งเลยนะครับปาแม่งปาแต่แม่งเลย หัวหน้ามาแล้วกูห้าวหาญเป็นอันดับใหญ่ห้าวหาญเป็นอันดับใหญ่ห้าวหาญเป็นอันดับใหญ่ห้าวหาญเป็นอันดับหนึ่ง เรื่องห้าวไม่ต้องกล่าวถึงนะครับมันนี่ห้าวจริง SA นะครับคือการ ตดตอน หรือเรียกอย่างว่าตดแถมขี้นะครับดูครับ SA นี่เห็นไหมครับมีขี้ออกมาด้วย ตีเล่นหมดครับเล่นกันหมดพ่อลูกครับตายคู่เลย ไม่เคย เกรงใจใครนะเราเป็น คนที่ ไม่ต้องใช้ท่าตดกับไอ้เด็กนี่หรอก คนบ้านะครับจะเอาอะไรคนบ้า มาเป็นแก๊งครับ แต่นี้มันแบบโหดๆเราต้องใช้ skill โหดกับมันเลย นายนี่นายนี่นายนี่ทำเป็นห้าวเจอคนบ้าใช้ skill สไลด์โครบ้า เราขอเรียกท่าตดนั้นว่าตดมังกรขย่มด้วยกันนะครับ แล้วก็ถังขยะมหากาฬนะครับโอ้โหปาไม่โดนเลย คุณเป็นใครกันทำไมไม่ให้ผมปาไม่โดน มาแล้วเก็บขวดนะครับ อ่ะ เก็บไม่ได้ซะงั้นครับ เก็บไม่ได้ซะงั้นอ้าวเจอแก๊งโก โอ้ห้าวแล้วโอ้โหห้าวมากๆครับ ต่อยกันเองนะครับอ้าวจะซัดกันเองนะครับ เราจะปล่อยมันซัดกันเองนะครับผมว่า มาถึงแล้วก็มาตัวตัวกันมานี่ตัวมันแลกหมัดมานี่นะ ตดตายครับเขาเรียก AS นะครับคือการอ้วก เราจะมาลองใช้ท่า AS ดูหน่อยนะครับจำไม่ได้แล้วแต่ ASA นะครับอ้าวโยนทิ้ง ASA นะนี่ครับมันจะเอามือที่จับถังขยะนี่ยัดใส่ปากนี่โอ้โหพวก เด็กเดนครับเด็กเดน เดนต้องเจอก่อนนะครับ เปิดก่อนได้เปรียบครับแนะนำครับ เห็นไหมครับเปิดก่อนได้เปรียบนะแน่เรียบร้อยครับ ตำเหม่งครับ ตำเหม่งต้องโดนครับเข้าไปครับอ้วกใส่ด้วย โฮโบเนี่ยเป็นเกมที่ สำหรับคนที่ไม่มีอะไรทำนะเล่นแบบคลายเครียดพอได้ ก็สนุกเลยนะครับ นี่ครับป้าโกโก้โอ้โหจะเล่นผมแล้วโอ้จะเล่นผมแล้วเจอครับโอ้โห SA SA นะฮะSA ได้เลือดเพิ่มนะครับ จะเล่นแมนแล้วนะครับพวกนายนะจะเล่นแมนนะครับ รู้จักไหมชูเกิลไอเวน ถ้าหากยังไม่รู้จักนะครับให้ลองไป search ดูได้นะพิมพ์ว่าภาษาอังกฤษ Two Girl นะครับ แล้วคุณจะได้รู้ซึ้ง ถึงการมาของ Two Girl นะโอ้โหมาก็เรามาเปิดก่อนเลยครับเปิดก่อนได้เปรียบครับ เอามันวิ่งขึ้นไปเรื่อยๆแล้วครับโอ้โหจะเล่นงานเราแน่ๆรถถังขยะนี่ มันโหดเคลียร์กับเรานะครับเพราะว่า มันจะโหดร้ายมากๆเลยครับ สำหรับเราแค่รถถังขยะเนี่ยมันก็เป็น โอ้ตำรวจมาเป็นกองอย่างนี้นะครับ แค่รถถังขยะก็แย่แล้วนะครับตำรวจก็ เราก็ตำรวจเถอะวะตำรวจก็ตำรวจเถอะวะเจอ skill นี้ผมก็ไป ตำรวจเถอะวะตำรวจก็ตำรวจเถอะวะตำรวจก็ตำรวจเถอะ ขี้หมูขี้หมานะพวกเนี้ย อ้าวตำรวจห้าวนะตำรวจห้าวเจอห้าวว่าโอ้โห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  อะไรน่ะ ตำรวจตกใจครับ สุดท้ายเราโดนจับ อ๋อแล้วเรามาติดในคุกแล้วเราชนะมันอ๋อเรามานอนเล่นในคุกนะครับ จริงแล้วภาคแรกมันก็ จบลงไปแล้วนะครับมันก็มีอีกหลายภาคนะครับสมมุติใครไปเล่นภาคต่อหรือยังไง คือขอกันก็มาผมก็จะ ทำให้นะครับ จบเกมแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชม อย่าลืมกด Subscribe นะครับ